หมึกกระดอง ตัวอะไรมา โอ้ปลาสาก แคม ดูมันดิ มันเป็นเครื่องหมายตกใจโอ้มันมา เกือบ มันกลับมาแล้ว เอา แล้วก็จะไปเห็นแล้วว่ามันมีระเบิดเวลาอยู่ ตายเพราะระเบิดเวลานั่นแหละ เพราะไอ้คัตเตอร์ฟิตแท้ๆ ไอ้หมึกกระดองเชือดค่อยไปกินจุดอ่อนของปลาสากก่อนไม่ได้หรือไง อุ้ยปลาหมึก แคมโอ้ยปลาหมึกเอ้ย โอ้มันมาแล้วมันมา มันไปแล้วเราก็ เกือบ แคม ชิวชิว อ่ะเสียงนี้โอ้โห โอ้โหระเบิด โอ้โหเอาแล้วมัน แล้วทำไมหมึกมันโดนได้โดยไม่เป็นไรเลยวะ หมึกกระดองมันโดนระเบิดได้แบบไม่เป็นไรเลย แต่นั้นระเบิดก็เยอะ ใครจะไปเห็น ฉากมันก็น่าขนลุกสีเขียว มันน่าขนลุกน้ำเป็นสีเขียว แล้วมันจะไปเห็นเหรอ โอ้ โห ตีนั่น ตีนั่น โอ้โหโอ้โห ไอ้นี่มัน ทำเราสโลว์ นี่ว่ะ โอ้ย โอ้โหไม่ ชิว อาย เกลียดไอ้พวกนี้ อะ ข้าม ไอ้หมึก ไอ้ปลาหมึก เอาแต่พ่นหมึกใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหโหโห ชุบชุบเอา มีตัวหนึ่งโดนระเบิดตายซะก่อน โอ้ ตาย หมึก แต่นี่มันน่าขนลุกด้วยสิแล้วมันก็ มองเห็นระเบิด ยักษ์มัน อยู่บนหัวนี่เอง ด่านชื่อว่า สัตว์ทะเลหน้าขนลุก มันก็น่ากลัวจริงไง โอเค เงือกน้อยมาแล้ว เอา โอ้โหเกือบ โอ้โอ skill เขี้ยวฉลามกับ การพองตัว มีไว้ทำอะไร มันมีไว้ทำอะไร โอ้โห ไอ้นี่อีกแล้วแมงกะพรุนอีกแล้ว ไอ้ปลาสากเองโดนมันสักทีดิ เอ้า หาอะไรเลย โอ้โหมันมา มัน มา เอ้ามันไม่เห็นเป็นไรเลย โอ้โห อ่า อ๋อ เอ้า ไอ้ตูดหมึกเอ้ย ก็คือ มันโดนแมงกะพรุนแล้วมันเป็นไรคืออะไรเนี่ย โอ้โห เอ้า โถ่ย สิงโตม่วง โอ้โห ปลาสากยักษ์ ใหญ่ไม่ใช่เหรอ เอาแล้ว หรือมันทนพิษแมงกะพรุน เนี่ย ทำไมฉันตัวเล็ก ทำไมปลาสิงโตเยอะจังวะ กาม นี่ใช่เสียงหมึกมันเหรอ เจ๊ ดีเข้าไม่ผิดจังหวะ หอยมันต้องเข้าให้ถูกจังหวะ คือแมงกะพรุนมันผมมาได้ไม่จำกัดเลย ข้าม ฮะ ใครโดนปลาสิงโตกินเมื่อกี้เห็นอยู่ ปลาหมึกเหรอ เฮ้ย แต่อยากรู้ แมงกะพรุนมันจะขึ้นไปถึงไหน แต่ตอนนี้เป็นไม่ได้แล้วโอ้โห เกือบสตัน โอ้โห เมื่อกี้เกือบไปแล้วจริงๆดีที่ มันไม่มีตัวไหนมากินเราอีก ถ้าโดนสตันแล้วมีปลาตัวใหญ่ตาย ถ้าหนีรอด ถ้าหนี ได้ก็ถือว่ารอดอาย ไอ้น้ำหมึกดำเว้ย มันโดนแมงกะพรุนเหรอ เอาแล้วมันขึ้นไปอาย วิธีป้องกันตัวของพวกหมึกกระดองนี่เร็วสุดๆ งี้ก็ ดีแล้วโอ้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี แย่มากแย่มาก เร็ว เหลือตัวเดียว ข้าม เหลือตัวเดียว อาย จัว เป็นอย่างนี้ก็เสร็จแล้วสิ โดนแมงกะพรุนช็อต มันก็ ตายสิ โอ้โหเกือบเข้าไปในหอยแล้วสิ นางเงือก mermaid ทำไมปลาสากมันโดนแมงกะพรุนไม่เป็นไรเลยอ่ะ โถ่ย